สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแนนซี่นะคะวันนี้เฮามาซื้อเค้กให้พี่บุญเติมค่ะ วันนี้คล้ายวันเกิดพี่บุญเติมนะคะซื้อเค้กไปเซอร์ไพรส์เรา สั่งแล้วสั่งแล้วมาเจ็บที่แล้ว ขอบคุณนะคะ ได้แล้วได้เค้กแล้ว เดี๋ยวไป happy birthday ตอนเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะคะ นะคะพี่น้องคะมื้อนี้เฮ็ดแจ่วฮ้อนอีกแล้ว วันเกิดพี่บุญเติม
วันเกิดไอ้ลูกชายนะครับ
แมนค่ะ
ลูกชายอัปปีนะครับโอ้บุญ
จ้ามื้อนี้
เออบุญเติมครับอัปปีไม่
เติม
<laughs> เอาปีอีกแล้ว
ต้องครับ
เออ
อุ้ยสองซะบ่เนี่ย
มาครับมา
ไม่วันนี้ไม่มีบักหุงนะมาตกนะ
วันนี้ก็ต้อนรับ
ค่ะ
ไอ้น้องๆเขา
น้องด้วย หลินหลิน
เขาเป็นพ่อคนแล้ว
ใช่
เออต้อนรับไอ้ลูกสาวบุญเติมนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายด้วย
อ่า
ใช่
เอ่อมีอยู่ทั้งหมด
สิบตัว
สิบตัว
ตัว นะนะครับ
ยินดีด้วย
อ่า
เออ
ลูกอ่าผู้ชายหกตัว ผู้หญิงสี่ตัว
โห
โอเค
สิบตัว
มีเจ้าของหมดหรือยัง
หืม
มีเจ้าของหมดหรือยัง
ครับผม
อะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
น่าจะสั่งจองอิ่ม
อ้วกเถอะ
สุขสันต์วันเกิดให้บุญเติมด้วย
ใช่ค่ะ วันเกิด กินเนื้อเจ้าของวันเกิดน่ะ
นี่ก็กินอยู่
อายุเท่าไหร่ลูก
ไม่ใช่กินแต่ต้ม
ยี่สิบแปดปี
สามยี่สิบแปด
เอ
บริบูรณ์ครับ
ยี่สิบแปดอีกแล้ว
อ
เอาจริงๆพี่อายุพี่จริง
เอา
ๆ อายุเท่าไหร่
สามหก
สามสิบห้าปีครับปีหน้าเข้าสามหกแล้ว
อย่าไปเชื่อครับ
อ๋อจ้ะ
ตกอยู่ประมาณเป็นน้องพ่อแค่ปีเดียว
น้องพ่อปีเดียว
น้องพ่อไปเดียว
แต่เป็นลูกผมนะครับ
อืม ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
นี่ครับ
จิ้มนี่นี่น้ำจิ้ม
น้ำน้ำ
พ่อเยี่ยมทำ
มัน ไอแสดงว่าเพี้ยมันไม่ค่อยไอ้นี่เนาะ
นี่มันสุกแล้วพี่นั้น มันไม่ขม
ไม่ไม่เพี้ยมันไม่ไม่ไม่สด
อ๋อมันบ่สด
อืม
แต่ว่าพริกเผ็ดมากนะ
ขี่เพีย
พี่
ขี่เพีย
ไม่เพี้ยเขาเรียกเพี้ย เพี้ยมันไม่ค่อยสดนะบุญเติม
พี่อะพี่อะหรือเพื่อ พี่ชิมดู
เพี้ยเพี้ยมันไม่ค่อยสด
ชิมดู
อืมเค็ม
ฮะ พี่ยังไม่
ยัง
ยังไม่ชิมเลยเค็มแล้ว
ชิมเลย ค่ะ แต่บ้านน้องฝน เพราะว่าคนนี้เป็นคนเห็นน้ำซุป
ผู้ใดเข้ามังเนี่ยก็โอ้เอ่ยซื้อแน่ค่ะ
เมนุษย์นะคะเป็นคนมักเนื้อ
เออแซ่บบอ
น้ำซุปแซ่บบ้าพันวัดตอนแรกมันน้ำเมื่อกี้ แซ่บ
เอาแซ่บอีหลีเลยล่ะ
อีหยังเอ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
เขาถ่ายคลิปอยู่เฮีย
มามามา
จองชุด
มามามา
จองชุดหนึ่ง
มามา
เลี้ยงแสงพ่อโคตรเท่ โหผู้ใดบ่สั่งเสียใจเลยออเดอร์มันรุ่นหวดแล้วนี่
ค่ะ
ขอชุดหนึ่งเดี๋ยวบ่
เดี๋ยวคนเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวคนยาง
ได้
ค่ะชุดเซ็ต
มากเมื่อกี้เห็นแต่กางเกง
เนี่ยชุดเซ็ตนะคะชุดเซ็ตบ้านบูมาแล้ว
เดี๋ยวสิใส่เลย
ด้านหลัง
ได้ไหม
เรื่องเลี้ยงแสงด้วยนะเลี้ยงแสง
สวยมาก
สะท้อนเรืองแสงโอเค
มาก
เนียงแสงด้วย
กางเกงกับ
งามไหม
มากค่ะ
เอาเลยเอาเลยไปเสียก่อน
มาเจียวฮอน
ยางมากว่าหันว่าแม่นอันขี่ยางได้
มืดตื้อเหรอ ยัง
ล่อเล่นล่อเล่น
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
หกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์บ่แพง
ของพึ่งมากมันนี่พ่อม
โอ้โหเท่เลย
แมน
สวยสวยสวย
ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเด้อ
มีจำนายมีจำนายเอา
แต่ทำไมของหนูแพงกว่านะ
เนี่ยไปหมดจะตือ
ของหนูบ้านบูไงของเฮียบ้านเหลืองไง
ไม่บ้านบูเหมือนกัน แต่หนูขายอันนี้
ขอไปกินก่อนนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวสิรอบเป่าเค้กให้พี่บุญเติมอีกทีนึง
เอ่อรอรอรอบเมืองรอบดึกนะครับเอ่อรอบดึกก็เป่าเค้กนะครับผม
แม่นค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว
อ่าไอ เอฟ ซี คนไหนก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจลูกไส้ผมนะครับเนาะอ่าขอให้ลูกไส้ผมมัน
Happy birthday
ไอ มี มีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีๆนะช่วยช่วยยิงๆเลย มันไปใส่เราอุ้ยไปแล้ว
ลึกแล้วเราหูเลยว่าสิบอกหยังเราไปเลย
ทำไมเราจับ
ใจอ่อนหลอดอ่ะ
<laughs> ไปแล้ว
ใจอ่อนหลอดเลยอ่ะ
เอ้ ยเอาพี่น้องป้อไว้สักนิดนะครับผม
ค่ะ
อ่า